แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเรา ชาติไทย เลือดไทยไหล ลมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวันสักวัน ให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี ที่ใด ต้องเป็นของไทย อยู่ดี ถูกเชือดเฉือนไปวันใด เราย่อมหวั่นไหว ชีวิต ปัทภีแหลมทองช่วยกันคุ้มครองป้องกัน
เมื่อมายุสิบเก้าพรรษาถวยไทยทั่วลากราบบังคมทูลด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ หกสิบห้าปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา คนคิดแนวทางพระราชดำริตลอดการครองราชอันยืนยาวในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวล้นเกล้าชาวไทยมีพระองค์ท่านพระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครค่ำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและสวัสดีท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ผม Don Daensawan กลับมาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับทางสถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งนี้ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมและรับฟังรายการอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณในทุกเรื่องราวขอบคุณสำหรับข้อชี้แนะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลต่างๆที่ท่านได้กรุณานำเสนอมาให้ได้พินิจพิจารณาเพื่อผมจะได้มีโอกาสนำเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมายังท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะชมหรือจะฟังอยู่ในทิศทางใดในจุดใดในประเทศไทยแห่งนี้ ทั้งกรุงเทพมหานครต่างจังหวัดและปริมณฑลก็ขอให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้นได้รับแต่สิ่งที่ดีๆท่านใดที่กำลังอยู่ในสภาวะที่เครียดไม่ว่าจะเครียดด้วยเรื่องอะไร บางทีชีวิตของคนเราเกิดมา เราเกิดมาเพราะว่าเราโชคดีเราเติบโตมาได้มานั่งดูรายการนั่งฟังรายการอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่าเราโชคดีอย่าให้ใครมาบอกท่านว่าท่านเป็นคนโชคร้ายโชคไม่ดีแม้กระทั่งคำว่าซวยหรือว่าคำว่าไม่เป็นมงคลใดๆก็ตามที่นำมาใช้กับตนเองอย่าได้กระทำเช่นนั้นเพราะถ้าหากว่า ท่านใดที่สาปแช่งตัวเองทำร้ายตัวเองหรือท่านบอกว่าตัวท่านเองนั้นซวยโชคไม่ดีท่านก็ไปทำต่างๆสารพัด แสดงว่าท่านกำลังดูถูกดูแคลนบิดามารดาผู้ให้กำเนิดของท่าน ถ้าหากว่าท่านเกิดมาเป็นคนอยู่ได้จนถึงเวลานี้ การที่ท่านเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมายทำให้ท่านได้เครียดไม่สบายใจให้ท่านรู้เถอะว่านั้นคือองค์ประกอบของการเสริมสร้างให้ท่านนั้นมีความแข็งแกร่ง บางท่านอาจจะบ่นว่า มีความยากลำบากมากในปัจจุบันเพราะในอดีตนั้นเคยรวย นะครับทำไมเราต้องมาจนแบบนี้ มีใครบ้างล่ะครับที่ร่ำรวยแล้วก็ร่ำรวยตลอดกาล มีธุรกิจอะไรบ้างล่ะครับที่ดีทุกวันแล้วก็ดีตลอดไป ถ้าไม่งั้นมันก็คงจะเต็มไปด้วยเศรษฐีทั้งบ้านทั้งเมืองสิครับเพราะฉะนั้นให้เรามาคิดอย่างนี้นะครับว่า ความยากลำบากเกิดขึ้นมาเพื่อจะให้เรามีมากขึ้นกว่าเดิมไงครับ ความยากลำบากเกิดมาเพราะว่าจะทำให้เรานั้นมีมากขึ้นกว่าเดิม หมายความว่ายังไงล่ะครับก็หมายความว่า ถ้าหากว่าท่านเป็น คนที่มีอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วท่านคิดว่าพอแล้วแค่นี้ท่านไม่ต้องลำบากไม่อยากจะเจอปัญหาอะไรอีกเลย นะครับท่านก็จะอยู่แบบนั้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะนักธุรกิจต่างๆทั้งหลาย หรือจะเป็นข้าราชการที่ตอนที่ท่านมาในตำแหน่งเล็กๆพอท่านขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆท่านก็บ่นว่ารู้สึกว่ายากลำบากอ้าวก็ยากลำบากเพราะว่าคุณสูงขึ้นกว่าเดิมไงครับ ท่านยากลำบากเพราะว่าท่านเคยมีประสบการณ์ในการสร้างความมั่งคั่งมากกว่าเดิมในอดีต จึงอยากจะให้กำลังใจท่านนะครับว่า ความยากลำบากนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านจะมีมากขึ้นกว่าเดิม และท่านต้องทำอย่างไรอดทนครับ มันไม่มีอะไรที่จะทำให้เราสามารถยืนหยัดอยู่ได้นอกจากคำว่าอดทน อดทนยังไงให้มีความสุขนะครับก็คืออดทนโดยไม่ต้องบ่นไม่ต้องว่าไม่ต้องเครียดแล้วไม่ต้องไปคาดหวังว่าทำไมคนอื่นเขารับปากเราแล้วไม่ทำตามนั้น ทำไมคนนั้นทำแบบนี้มันไม่ได้ดังใจ ชีวิตของเราไม่สามารถไปบังคับจิตใจให้ทำได้ดังใจของเราทุกอย่างหรอกครับสำคัญที่สุดว่าอย่าให้เราเป็นคนหนึ่งที่ไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่นโดยความตั้งอกตั้งใจรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีมันไม่ถูกนะครับแล้วยังทำไอ้อย่างนั้นแหละมันไม่ดี เว้นแต่เป็นการกระทำโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา นะครับเมื่อเป็นดังนี้ก็อยากที่จะให้กำลังใจ ผมก็อยากจะนำวิธีการคิดที่มีนักเขียนชื่อดังคนหนึ่งที่เรียกว่าเขาเขียนหนังสือ Dare to Fail หรือเขาเขียนว่า กล้าล้มเหลวท่านผู้ชมครับคนเราเนี่ย เขาบอกว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยมันต้องกล้าได้กล้าเสีย คนที่เป็นผู้นำเนี่ยมันต้องกล้ารับผิดชอบไม่ว่าผู้นำธุรกิจหรือผู้นำระดับไหน นะครับถ้าเป็นผู้นำต้องกล้าแอนอกมาแสดงความรับผิดชอบ แล้วเป็นผู้นำนี้ก็ต้องกล้าที่จะบอกว่าอะไรชั่วอะไรดี เป็นผู้นำอย่าเฉยเฉยเป็นผู้นำต้องตระหนักรู้คิดอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราทั้งหลายคิดเราทำนั้นมันมีผลต่อผู้อื่นซึ่งเขากำลังจ้องมองเพื่อที่จะติดตามหรือกระทำตามในสิ่งที่เรากำลังทำ สังคมทุกวันนี้หลายคนอยู่ไปวันๆอยู่แบบว่าชีวิตของฉันเป็นยังไงก็ได้ ถ้าเราคิดว่าอยู่แบบเช้าชามเย็นชามหรือว่าเช้าชามเย็นห้าชาม แล้วเราอยู่ไปทำไมเราก็เป็นอุปสรรคขององค์กรนั้นๆ ดังนั้นถ้าหากว่าเรามีอาชีพเราก็ควรที่จะพัฒนาอาชีพของเราให้เจริญก้าวหน้าไม่ว่าข้าราชการไม่ว่านักการเมืองนักธุรกิจหรือแม้กระทั่งจะเป็นคนที่ทำงานรับจ้างก็สุดแท้แต่ ความดีความตั้งอกตั้งใจ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราก็คงจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่เป็นสิ่งที่น่าท้าทายสำหรับคนจำนวนมากมาย ก็คือ ถ้าชีวิตของเรามัวแต่นั่งเล่าเรื่องความสำเร็จของคนอื่น โดยที่เราไม่เคยมีแรงบันดาลใจอะไรที่จะสร้างเรื่องราวอะไรบางอย่างหรือกระทำงานอะไรบางอย่างให้ประสบความสำเร็จ เราก็คงจะประสบความสำเร็จยาก แต่ถ้าเราอยากจะมีเรื่องราวแห่งความสำเร็จไม่ว่าเล่นกีฬาทำธุรกิจหรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามพยายามทำให้สำเร็จสักอย่างหนึ่งให้คนเขากล่าวถึงให้สังคมเขายกย่อง นั่นแหละครับจะเป็นสิ่งที่ต่อยอดและที่จะทำให้ท่านมีความมั่นใจเพื่อว่าเวลาท่านไปเชิญชวนใครมาร่วมงานกับท่านหรือท่านไปสอนใครสอนคนอื่นจากเรื่องราวแห่งความสำเร็จของตัวเองมันเท่นะครับวันเวลาจะผ่านไปสักกี่เดือนกี่ปีมันก็สามารถนำมาเล่าใหม่ได้อยู่เสมอๆผมเองเมื่อก่อนชีวิตก็ยากลำบากมากทุกวันนี้ก็ยังลำบากแต่ลำบากตามประสาของคนที่ผ่านชีวิตมา เมื่อก่อนผมก็ยากลำบาก ผมก็ไปสมัครทำงานนะครับเมื่อสักสามสิบปีมาแล้ว นะครับผมต้องการมีรายได้เพื่อที่จะส่งเสียให้กับน้องให้กับคุณพ่อคุณแม่เรามีพี่น้องหลายคน นะครับผมต้องเดินถนนตั้งแต่ ย่าน ผมต้องเดินหางานว่างั้นเถอะนะครับเดินหางานตั้งแต่ แยกลำสาลีโน่นไปจนถึงพระโขนงรองเท้าก็ส้นหลุดนะครับแล้วก็ไปตั้งหลักใหม่ที่สีลมเดินเลาะมาทางลุมพินีนะครับโรงแรมเขาไม่สมัครพนักงานผมก็ไปขอเขาเป็นพนักงานปิดเปิดประตูไปเป็นพนักงานเสิร์ฟอะไรก็ได้เขาไม่ได้รับก็บอกช่วยรับหน่อยได้ไหม นะครับเพราะว่าต้องการเงินเพียงแค่ ใช้เดือนละแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มาได้ทำงานที่แห่งหนึ่ง นะครับพอไปสัมภาษณ์เขาก็บอกว่าคุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ ผมก็บอกว่าขอแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เขาบอกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณเอาทำอะไรบ้างจะพอเหรอผมบอกว่าพอเพราะห้าร้อยเนี่ย ผมก็จะแบ่งให้น้องสาวกับน้องชายผมเรียนหนังสือ ส่วนอีกห้าร้อยนั้นเนี่ย ผมก็จะให้คุณพ่อคุณแม่ นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือไว้ใช้เดือนหนึ่งผมก็ใช้เองสักห้าร้อยบาทก็โอเคพอดีนะครับก็คิดแค่นั้น นะครับขอให้ได้ทำงานให้มีงานทำแต่ว่าโชคดีที่เขาให้เงินเดือนผมนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับผมจำได้ถ้าใครมีหนังสือผมจะเห็นว่าผมถ่ายเอกสารเป็นเช็คใบแรกรายได้เดือนแรกของผมไว้ วันที่สิบหกมีนาคมปีคศหนึ่งเก้าแปดหกนะครับซึ่ง ผมยังจดจำไว้จริงๆผมก็เขียนหนังสือเรื่องราวเรื่องเล่าชีวิตไว้เยอะพอสมควรนะครับสองร้อยกว่าหน้า ว่าถูกหลอกถูกต้มมากี่ครั้งอะไรจริงก็คิดว่าจริงแต่มันไม่ใช่อะไรคิดว่าไม่ใช่แต่มันกลับจริง มันก็เจอต่างๆสารพัดสามสิบปีที่บางกอกนะครับท่านผู้ชมมันให้อะไรเรามากมายความเป็นคนบ้านนอกมาอยู่บางกอกพูดภาษากลางก็ไม่ชัดก็ถูกล้อเลียน สารพัดนะครับแต่ จากจุดวันนั้นเองเมื่อเราได้มีการเริ่มต้นชีวิตเราก็ทุ่มเท นะครับปีแรกนี่ก็ได้เลื่อนตำแหน่งถึง สามสี่ ครั้งปรับเงินเดือนทั้งสามครั้ง ที่ทำงานที่แรกของผมที่ได้เงินเดือนจริงๆ ก็ที่มูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย นะครับซึ่งทำงานในสลัมคลองเตยถ้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในแถวสลัมคลองเตยล็อกสิบเอ็ดล็อกหกนะครับชุมชนร่มเกล้า นะสิบเอ็ดไร่อะไรประมาณนั้นนะครับเด็กๆในชุมชนคลองเตยเขาจะเรียกผมว่าพี่ดอน ตอนนี้ก็คงจะแต่งงานแต่งงานกันไปเยอะแยะนะครับมีความสุขที่ได้ไปช่วยเหลือคนยากคนจนและชีวิตผมก็ทำงานอยู่กับคนยากคนจนมานับสิบปีเลยทีเดียว นะครับก็อันนี้เรื่องส่วนตัวนิดหน่อยแต่ สิ่งที่เราสามารถก้าวข้ามไปแต่ละจุดแต่ละจุดได้เพราะเราดีใจที่มีคนเขาให้เราได้เริ่มต้น ท่านผู้ชมครับหรือท่านผู้ฟังครับถ้าหากว่าชีวิตของท่านเพิ่งจะได้เริ่มต้นอะไรไม่ว่าตำแหน่งใหญ่หรือตำแหน่งเล็กขอให้ท่านมีความภาคภูมิใจกับที่ท่านได้มีโอกาส คิดเป็นนะครับท่านจะเห็นโอกาส แล้วถ้ายั่นท่านยิ่งเป็นคนฉลาดคิดท่านจะย่อมพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอแล้วท่านจะรู้ว่าจุดคุ้มทุนของชีวิตของท่านนั้น ก็คือ อยู่ที่ตัวท่านเองเริ่มคิดได้นะครับเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ไปประยุกต์คิดไม่ว่าท่านอยู่ในอาชีพอะไรแล้วท่านจะประสบความสำเร็จท่านจะประสบความก้าวหน้า ผมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรต่างๆอย่างมากมาย แต่ว่าก็มีเรื่องราวแห่งความสำเร็จของตนเองไม่ว่าไปพูดในต่างประเทศพูดที่ไหนๆก็พูดได้ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะมันเป็นเรื่องของเราผมอยากให้ท่านผู้ชม ไม่ว่าท่านอยู่ในอาชีพอะไรท่านผู้ฟังก็เหมือนกัน ให้ท่านลองทำอะไรก็ได้ ให้เป็นความสำเร็จจริงๆอย่างสง่างาม แล้ววันนั้นแหละครับ เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่ท่านมีความสำเร็จเมื่อนั้นคนเขาก็ต้องการท่านเพื่อไปช่วยเขาเหล่านั้นให้เกิดความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน นะครับ เรากลับมาดูสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆในบ้านเมืองของเรา ก็ไม่มีเรื่องอะไร ที่แปลกใหม่มาก แต่มันก็เป็นเรื่องสองเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับที่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ ในเรื่องของการเมืองของกลุ่มสีที่แตกทะเลาะกันเองผมถือว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระไปเสียละ เราจะไม่เสียเวลาในเวลาที่มันมีความ มี เวลา on air หรือเวลาออกอากาศโดยเฉพาะโทรทัศน์นั้นก็ราคาค่อนข้างจะสูงทางวิทยุก็สูงนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น ผมอยากที่จะให้ท่านได้ขบคิดขึ้นมาสองประการ ในเรื่องแรกก็คือเรื่องของตำรวจที่ผมพูด ผมเองมีเพื่อนที่เป็นตำรวจมากมีตั้งแต่ยศ สิบตรี ไปจนถึงพลตำรวจเอกก็มี นะครับ นายพลก็หลายคนที่เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้อง นายพันก็เยอะระดับผู้กำกับก็มาก นะครับระดับชั้นประทวนก็มีมาก ไม่ว่าจะอยู่ลำดับชั้นไหนเขาเหล่านั้นก็เป็นคนเหมือนกัน นะครับผมก็คบกับบุคคลเหล่านั้นสิ่งที่เราคิดอยู่เสมอก็ทำให้ผมคิดขึ้นมาสองอย่าง ตำรวจบางคนเขาเดินอยู่บนถนนของความสุจริตยุติธรรม เขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร บางคนก็จะใช้รถนี่ก็ยากลำบากเหลือเกินเชื่อไหมครับว่าบางคนตำรวจเป็นระดับผู้กำกับ นะครับเพื่อนผมนี่แหละครับแต่เป็นคนที่ มีวิถีชีวิตที่น่าชื่นชมมาก นะครับเขาเอง นะฮะเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยขอโทษนะครับรถเนี่ยบางทีล้อจะหลุดอยู่แล้ว เพราะเขาดำรงอยู่ด้วยเงินเดือนอย่างเดียวเขาไม่ได้แสวงหาอะไรอย่างอื่นระดับผู้กำกับนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้กำกับหรือยศพันตำรวจเอกแล้วจะต้องร่ำรวยเสมอไป นะครับไม่ต้องถามว่าทำไมเพราะแต่ละคนเขาก็ย่อมมีวิถีทางของเขาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นนั้น นะครับจะรับหรือไม่รับก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของผมเป็นเรื่องของเขาก็แล้วแต่แต่ละคนจะคิดจะเลือกเอาแต่ว่า เกียรติและศักดิ์ศรีของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยมี นะครับโดยเฉพาะตำรวจ เมื่อผมจำได้เมื่อตอนผมเด็กๆยังอยู่แค่วัยรุ่นยังอยู่ในบ้านนอกต่างจังหวัดก็มีตำรวจภูธรเนี่ยเขาไปเฝ้าในหมู่บ้านที่ผมอยู่ นะครับปรากฏว่าเขาเล่าให้ฟังว่า โล่ตรา ตราโล่หน้าหมวกของตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ นะครับเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยนอนกลางคืนร้องไห้แบบว่าเด็กตกใจร้องไห้แล้วก็จู่ๆเด็กร้องไห้เด็กรู้สึกกลัวร้องไห้หวีดอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็บอกว่าเขาก็เอาหมวกของตำรวจที่เขาประกอบอาชีพเนี่ยเขาเป็นเพียงแค่ เป็นเพียงแค่นายสิบตำรวจนะครับ เขาก็เอาหมวกหน้าหมวกของตำรวจเนี่ย มาวางไว้ที่หัวของลูกนะครับใกล้ลูกปรากฏว่าเด็กเนี่ยนอนหลับนิ่งจนสว่าง นั้นก็คือเกียรตินั้นก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ท่านผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ หรือครอบครัวของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เหตุการณ์ต่างๆทั้งหลายในทางภาคใต้นั้นเนี่ย ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่ เราเสียตำรวจดีๆกันไปก็เยอะ โดยเฉพาะพลตำรวจเอก นะครับ พลตำรวจเอก ท่านหนึ่งหรือพันตำรวจเอกท่านหนึ่งที่เสียชีวิตไปที่ใครๆก็เสียดาย นะครับและยังมีอีกมากมายยังมีทหารอีกมากมาย ถ้าเราดูในภาพบางภาพทหารเนี่ย นะครับน้องๆพลทหารที่ปฏิบัติภารกิจถูกยิงหัวอย่างน่าอเนจอนาถใจ ท่านก็ลองคิดดูซิว่า เอ็ม สิบหก เนี่ย เวลามันโดนของแข็งมันก็ระเบิด พูดง่ายๆว่ามะพร้าวลูกหนึ่งโดน เอ็ม สิบหก อย่างเดียวมันก็แตกระเบิดก็กระจุยกระจายออกไป นะครับเพราะฉะนั้นท่านลองคิดดูว่ากระสุนเนี่ยเวลาเข้ามันรูมันเล็กเวลาออกนั้นรูมันใหญ่โบยข้างหนึ่งไปเลย พวกโจรร้ายเนี่ยมันโหดเหี้ยม นะครับพวกเหล่านี้มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์ดุร้ายในคราบของมนุษย์ พวกนี้จะไม่เข้าใจในคุณค่าหรือว่าในสภาพความเป็นมนุษย์ของคนอื่น พวกนี้จะมีความโหดเหี้ยมโหดร้าย ทารุณ แล้วอะไรครับที่เป็นช่องว่างที่ทำให้โจรเนี่ยได้สังหารประชาชนมากมายไม่เว้นแต่ละวัน ก็เพราะอะไรครับก็เพราะว่าเราเสียท่าเล่ห์กล ของแนวร่วมของเขาเหล่านั้น ผมเคยพูดเรื่องนี้กับอดีตแม่ทัพภาคที่สี่พลเอกกิติรัตนฉายารวมแล้วเป็นระยะเวลาประมาณเจ็ดปีจนตั้งแต่คนเสียชีวิตไม่ถึงไม่กี่ร้อยคนจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เกือบ ห้าพัน คนแล้ว นะครับเสียชีวิตไปอย่างมากมาย ท่านลองคิดดูว่าทรัพยากรต่างๆเหล่านั้นไม่ว่าทหารตำรวจไม่ว่าครู มีคุณค่ามากน้อยเพียงใด นะครับเหตุการณ์ต่างๆทั้งหลายเกิดขึ้น บางทีทหารจะคุ้มครองชาวบ้านก็บอกว่าอย่าไปเพราะว่าถ้าอยู่ทหารตำรวจอยู่คุ้มครองดูแลเขาก็จะไม่ปลอดภัยอีกกลัวว่าจะเป็นเป้าโจมตี นะครับทหารตำรวจที่เขาปฏิบัติงานในพื้นที่มันก็ลำบากเพราะฉะนั้นนโยบายที่เขากำลังจะเคอร์ฟิว ถ้าเคอร์ฟิวนะครับถ้าเกิดเหตุเคอร์ฟิวอะไรต่างๆเหล่านี้ในเมื่อเขาห้ามไม่ออกจากบ้านในกำหนดเวลาที่กำหนดแต่ถ้าออกมาก็แสดงว่าคุณก็ไม่ปกติ ทำอย่างไรได้ล่ะครับก็ต้องอดทนไม่อย่างนั้นนะครับตอนนี้โจรเนี่ยเดินเลือกยิงเอาก็ได้ก็เมื่อก่อนเตือนกันแล้วก็บอกกันแล้วนะครับเขาแทรกซึมอยู่ในทุกหน่วย นะครับแล้วทำอะไรกันอยู่ คนที่ตั้งอกตั้งใจทำงานเขาก็ตั้งใจทำงานก็มีแต่ไอ้พวกที่ตั้งใจเอาสถานการณ์มาทำมาหากินหวังแต่เงินหลวง ที่เขาบอกว่าตอนไปเป็นไอติมทอบอลไปถึงเหลือแต่ไม้เนี่ยมันก็จริงทั้งนั้นแหละ เกิดความสำนึกกันเสียทีเถอะ เรื่องโกงเรื่องกินเรื่องคอร์รัปชันเรื่องโกงในเชิงนโยบาย เพื่อที่จะให้ได้เงินมาอย่างต่อเนื่องนี่เลิกเสียทีเถอะสงสารชาวบ้าน นะครับนั่นก็หมายความว่าผมกำลังจะพูดถึงเรื่องทหารกับตำรวจ วันนี้พูดถึงเรื่องตำรวจเกียรติและศักดิ์ศรีของตำรวจ นะครับส่วนเรื่องของโรงพักใครจะกินกันอย่างไร แน่นอนว่ามีคนติดคุกแน่ นะครับเอาให้แน่เลยนะครับเอาให้แน่ๆเลยแล้วผมก็เชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายกระบวนการยุติธรรมนั้นยังพึ่งได้ ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งจะเป็นนายกก็ตามนะครับก็ในเมื่อผู้พิพากษายังติดคุกแล้วยังมีเลย พลตำรวจเอกยังติดคุกแล้วยังมีเลยจะใหญ่มาจากไหนคนเหล่านั้นเราเคยรู้เรื่องกกตใช่ไหมครับกกตคณะกรรมการการเลือกตั้ง เราก็รู้ใช่ไหมครับว่า คนเหล่านั้นในยุคที่กำลังเฟื่องฟูโดยเฉพาะท่านพลตำรวจเอกท่านหนึ่งโอ้โหผมเห็นทีวีเขาถ่ายเลยนะครับแค่คนเขาไม่พอใจขับไล่นี่ทำหน้าขึงขังเหมือนจะทำร้ายอะไรต่างๆเขาเพราะอะไรเพราะคิดว่าเรามี backup ที่แข็ง เราเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังกกตที่แข็งเพราะฉะนั้นในทีมมีทั้งผู้พิพากษามีทั้งทหารยศระดับพลเอกมีทั้งโอ้โหตำแหน่งสำคัญ แล้วผลสุดท้ายเป็นไงครับผู้พิพากษาก็ติดคุกนะครับพลตำรวจเอกก็ติดคุกยังมีอีกหลายคนติดคุกแล้วไม่มีเหรอรัฐมนตรีจะติดคุกแล้วไม่มีเหรอครับเมืองไทยที่นายกรัฐมนตรีจะไม่ติดคุกด้วยเราก็ต้องดูกันไปความชั่วทำให้คนติดคุกเราก็อย่าไป อย่าไปประนามว่าอะไรมันไม่ยุติธรรม นะครับแต่ว่าบางที ไม่เป็นความชั่วก็ทำให้คนติดคุกได้เหมือนกัน เพราะว่า เขาไม่มีเงินเขาไม่มีผู้ช่วยเหลือ แล้วเขาก็ถูกตำรวจชั่วนั่นเอง ทำพยานหลักฐานเท็จเอายาบ้าไปยัดใส่มือเขา เอาความผิดไปใส่มือเขาเพราะถ้างานของเขาไม่ไม่สำเร็จ ผู้บังคับบัญชาก็จะสอบสวนก็จะไม่มีผลงาน อะไรก็ตามที่เริ่มต้นและจบลงด้วยความชั่ว กรรมต่างๆเหล่านั้นมันก็จะมีจริง ยังมีอีกเรื่องราวสักวันหนึ่งผมก็เจอเชิญคนมาเล่าเรื่องผลของความชั่วว่าเป็นอย่างไรแต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องเกียรติภูมิของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก่อน ว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั้นมีเกียรติอย่างไรท่านฟังเพลงมาร์ชผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั้นท่านก็จะมีความภูมิอกภูมิใจเพียงใดผมก็มาเปิดให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งเชิญเลยครับ
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณี ต่อประชาชน อดทน ต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหว ต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตน ในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต